สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ธนาคาร สมุนไพรกลุ่มว่าน นะครับตำบลตลาดไทรของวิสาหกิจชุมชนแปรรูปพืชสมุนไพรสพก ตำบลตลาดไทรอำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมาครับวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้นะครับได้รับ การสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพให้ทำโครงการ ธนาคารความหลากหลายชีวภาพระดับชุมชนนะครับ ซึ่งที่เนี่ยก็จะรับทุนวิจัยทุนสนับสนุนนะครับในการ รวบรวมพืชสมุนไพรกลุ่มว่านนะครับซึ่งปีนี้วิสาหกิจแห่งนี้ได้รับ งบประมาณสนับสนุนเป็นปีที่2แล้วนะครับธนาคารความหลากหลายทางชีวภาพระดับชุมชนนะครับเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทางสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพนะครับให้ความสำคัญเพื่อที่จะให้ชุมชนร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรท้องถิ่นที่ชุมชนได้ใช้ประโยชน์อยู่แล้วนะครับใน กรณีที่วิสาหกิจชุมชนนะครับอาจจะมีการแปรรูปอาจจะมีการนำทรัพยากรท้องถิ่นมาใช้นะครับเพราะฉะนั้นการทำธนาคารเนี่ยก็คือเปรียบเสมือนกับ การนำพันธุกรรมพืชนะครับหรือสัตว์หรือทรัพยากรทางชีวภาพในชุมชนเนี่ยมาเก็บรวบรวมโดยชุมชนเองนะครับเพื่อให้มีการอนุรักษ์แล้วก็มีการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนนะครับ ธนาคารสมุนไพรกลุ่มว่านแห่งนี้นะครับก็จะมีคณะทำงานที่จะทำหน้าที่ในการรวบรวมต้นว่านสมุนไพรที่มีการปลูกไว้อยู่ในชุมชนอยู่แล้วนะครับแล้วก็นำมาจัดเก็บไว้ในที่แห่งนี้ครับ ในตัวธนาคารจะมีการแบ่งออกเป็นแปลงย่อยๆหรือที่เราเรียกว่าเป็นโซนนะครับเป็นโซน A โซน B นะครับแล้วก็โซน C นะครับ ครับซึ่งแต่ละโซนก็จะมีการ จัดเก็บ ต้นไม้นะครับในแต่ละกลุ่มเช่นกลุ่มที่ไม่ยุบตัวกลุ่มที่ยุบตัวหรือกลุ่มที่อนุบาลไว้ก่อนนะครับ ในการรวบรวมพันธุ์พืชสมุนไพรกลุ่มว่านของที่นี่แต่ละรหัสหมายเลขจะมีการรวบรวมกันอยู่3ซ้ำนะครับแต่ละซ้ำก็จะปลูกแต่ละกระถางนะครับ บางชนิดเป็นพืชที่พักตัวในช่วงฤดูแล้งครับ ครับถ้าเกิดชนิดไหน ที่มีดอกนะครับคณะทำงานก็จะทำการถ่ายภาพและบันทึกข้อมูลพร้อมทั้งเก็บตัวอย่างดองที่ มีรหัสหมายเลขใส่ไว้ในขวดดองด้วยเพื่อส่งให้นักพฤกษศาสตร์ตรวจสอบชื่อวิทยาศาสตร์ที่ถูกต้องต่อไปครับ พี่นีครับ ครับพี่นีครับวันนี้ผมมีสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับก็คือ นางอ้วนะครับเป็นกลุ่มว่านสมุนไพรผมอยากจะเอามาฝากในธนาคารสมุนไพรกลุ่มว่านของพี่
ค่ะ
นะครับแล้วพี่มีวิธีการในการลงทะเบียนยังไงบ้างครับ
ค่ะพี่ก็จะเริ่มต้นจากการเอามาลงทะเบียน ในทะเบียนพันธุกรรมพืชที่พี่ทำอยู่เล่มนี้นะคะ
ครับ
ลงต่อจากหมายเลขสุดท้ายในเล่มนี้
ก็แสดงว่าถ้าจะออกหมายเลขรหัสทะเบียนก็จะออกหมายเลขสุดท้ายจากในสมุนไพรนี้
ใช่ ออกหมายเลขสุดท้าย ต่อค่ะ
เพื่ออะไรฮะ
เพื่อไม่ให้ซ้ำกันกับ
อ๋อ
ต้นอื่น
พี่นีครับแล้วสำหรับตัวนี้เราจะออกเป็นหมายเลขอะไรครับในธนาคารแห่งนี้
ค่ะก็ออกนมชพตทสพกแล้วก็083คือเลขสุดท้าย
โอ้ยาว ยาวนิดหนึ่งเนาะนั่นแสดงหมายความว่าอันนี้คือรหัสและตัวเลขก็คือหมายเลข
หมายเลขค่ะ
อ๋อแสดงว่าอันนี้ก็คือนมคือนครราชสีมาชพคือชุมพวง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตทคือตลาดไทร
ใช่ค่ะ
สพกคือชื่อย่อของวิสาหกิจอันนี้ก็คือหมายเลข
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อืมครับโอ้พี่นีทำไมถึงต้องใช้เลขนี้ล่ะครับ
เพราะว่าเมื่อก่อนนะคะใช้ NR
อืม
ทีนี้ก็เลยกลัวว่ามันจะไปซ้ำกับต้นไม้ของคนอื่นที่อยู่ในฐานข้อมูล ของซับของเบโดอะค่ะก็เลยเปลี่ยนมาใช้แบบนี้ตามที่อาจารย์ที่ปรึกษาบอก
ของวีโด อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
ครับ ครับครับครับพี่นีแล้วเราจะเอาต้นนี้ไปวางไว้ในโซนไหนดีครับของธนาคารแห่งนี้
อ่าโซน โซนซีค่ะอาจารย์อนุบาลไปก่อนค่ะใช่ค่ะ
โซน C อนุบาลไว้ก่อนงั้นเอาไปเลยนะครับ ผมมีหลายโซนเนาะโซนแต่ละโซนก็เอาไว้แตกต่างกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เราอนุบาลไว้ก่อนค่ะดูแลไปก่อน
อืม อ๋อนี่เป็นอนุบาลไว้ก่อนเอาไว้ตรงนี้เลยเนาะพี่โอ้ฝนตกแฉะนิดนึง
ค่ะตรงนี้ค่ะอาจารย์
โอเคครับ ครับเมื่อกี้เราเอาต้นไม้ที่จะเข้าธนาคารไปวางไว้ในโซนมันแล้วแล้วพี่นีทำยังไงต่อครับ
เราก็ลงว่าโซน C ค่ะเราก็ลงทะเบียนไว้ว่าอยู่ในโซน C
โอเคครับ
แล้วก็ ชื่อท้องถิ่น
ชื่อท้องถิ่นตัวนี้คือนางอ้วใหญ่ครับ
อืม
โอเคครับ
อ่า
วันนี้วันที่เก็บใช่ไหมฮะวันที่เก็บก็คือวันที่4 มิถุนายนนะครับ
ใช่ค่ะ วันที่สี่ ใช่ค่ะ
2565ครับ
แหล่งที่มาค่ะอาจารย์
แหล่งที่มาผมไปเก็บจากป่าชุมชนก่อนเข้าทางหมู่บ้านนี้เองฮะ
ชุมชนหลัง
ครับตำบลตลาดไทรครับ
ค่ะ แล้วก็
ประเภทป่า
มันจะประเภทป่า
เอ้ยป่าเป็นป่าเต็งรังครับพี่
ค่ะ
ครับ การใช้ประโยชน์ ตัวเนี้ยดอกสวยงามนะครับ
อืม
แต่ว่ามันเกี่ยวข้องกับทางภูมิปัญญาและวัฒนธรรมครับเขาเชื่อว่านางอ้วนเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ เป็น หญิงสาวสวยงามที่ตายไปแล้วก็ผิดหวังจากความรักครับ
อืม อืม
ซึ่งหลงรักท้าวคูลูเป็นภูมิปัญญาทางอีสานนะถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวถามพี่สายอีกทีเนาะเพราะพี่สายเป็นป่าทางชุมชนนี้ครับ
อืม ค่ะ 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 ค่ะอาจารย์
ครับ
ก็ผู้ให้ข้อมูล
เป็นผมแล้วกันเพราะผมเป็นคนเอาต้นไม้เข้ามาเนาะ
อ่า ค่ะค่ะ
ก็จดไม่ยากนะครับพี่
ไม่ยากค่ะ
โอ้พี่ทำมากี่ชนิดแล้วครับนี่
อันนี้ชนิดนี้เป็น83ชนิดแล้วค่ะ
โอเคเพราะนั้นเรื่องการลงทะเบียนสบายอยู่แล้วชุมชนทำได้เอง
ใช่ค่ะ
เยอะพี่ ช่วงนี้มีอะไรออกดอกบ้างครับในธนาคารสมุนไพรกลุ่มว่านของเรา
อ๋อมี ค่ะอาจารย์มีว่านจูงนางค่ะอยู่ฝั่งนี้ค่ะ อยู่ที่โซนบีค่ะอาจารย์
โอ้โหดอกสวยจังเลย
ใช่ค่ะกำลังงาม
นะครับแล้วอันนี้ พี่ลงทะเบียนไปแล้วหรือยังครับ
ใช่ค่ะลงทะเบียนแล้ว
พี่ลงไงไปบ้างฮะ
รหัสหมายเลขนะคะ NR0015 อันนี้คือว่านจูงนางนะคะ
ยังเป็นหมายเลขเดิมอยู่เนาะอ๋อ
ใช่ค่ะอาจารย์เราเริ่มปลูกตั้งแต่วันที่23 ธันวา2562
ตอนที่เอาต้นมายังไม่มีดอกอ๋อตอนนี้มีดอกแล้ว
ตอนที่เอาต้นมายังไม่มีดอกค่ะตอนนี้เริ่มออกดอกแล้ว
อืม
ก็คือประโยชน์
สรรพคุณ
สรรพคุณเนาะ
สรรพคุณตัวนี้นะครับ เรื่องเล่าเลยนะครับมันเป็นว่านมหานิยม
อืม อืม
ทางเมตตา
นางเมตตา
สูงด้วย
ชื่อมันก็บอกเนาะว่านจูงนาง
อ่า
ชื่อนี้ ชัดอยู่แล้ว
อ๋อถ้าผมมีนี่
แต่ที่ชัดจริงก็คือถ้าเพศชายถือพกติดตัว
อืมงั้นเดี๋ยวผมต้องหาไปปลูกที่บ้านละ
เดี๋ยว ตำแหน่งที่ยังไม่สูงก็จะเลื่อนขั้น
อ๋อครับ
เจ้านายหลงรัก
หวังว่าไม่ทะเลาะกันเนาะแล้วมีหลายคนโอเคเฮ้ยพี่แล้วพี่ถ่ายรูปอะไรไหมฮะ
ถ่ายค่ะถ่ายรูปไว้เวลาออกดอกเราก็จะถ่ายรูปวิธีถ่ายรูปก็คือใช้ผ้า
อืม ผ้าดำ
ดำกั้น
อืม
จะได้เห็นชัดขึ้น
อืมแล้วก็เอามาใส่ถ่ายรูปเสร็จเอามาใส่ข้อมูลนี้ไหมฮะ
แล้วก็ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมโอเค ครับ พี่แล้วพี่มีการดูแลธนาคารสมุนไพร กลุ่มว่านตรงนี้ยังไงบ้างอะครับ
ก็พี่สายเป็นคนดูแลรดน้ำ
อืม
แล้วก็ดูว่ากระถางไหนที่มีวัชพืชมีอะไรขึ้นมาแล้วก็จะดูแลตลอดค่ะ แล้วทีนี้ ถ้ากระถางไหนชนิดไหนที่ออกดอกพี่สายก็จะเรียกพี่มาแล้วก็ให้มาดูแล้วก็มาถ่ายภาพ
อืม
เก็บไว้บันทึก
แล้วก็ลงทะเบียนด้วยใช่ไหมฮะเห็นถือสมุดอยู่ตลอดเวลาเลย
ลงทะเบียนไว้ค่ะ ใช่ค่ะเวลาเข้าธนาคารก็ต้องมีสมุดติดมาด้วยถ้าเผื่ออันไหนที่ นั่นมาเราก็จะได้ลงบันทึกได้เลยค่ะ
แล้วเรื่องป้ายหมายเลข
แล้วทีนี้ป้ายหมายเลขเนี่ยค่ะก็ต้องดูแลพี่เป็นคนดูแลค่ะถ้าตรงไหนที่ชำรุดเสียหาย
เราดูแลยังไงฮะ อืม
มันลบมันอะไรพี่ก็ต้องทำมาใหม่
ก็ถือว่าไม่ยากเราก็ดูแลกันได้
ไม่ยากค่ะอาจารย์ไม่ยาก
ครับ ครับท่านจะเห็นได้ว่าการลงทะเบียนทรัพยากรพืชที่อยู่ในธนาคารความหลากหลายชีวภาพระดับชุมชนก็ไม่ได้แตกต่างจากการลงทะเบียนทรัพยากรที่อยู่ในแปลงศึกษาหรือแปลงอนุรักษ์ของชุมชนเลยนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือการรักษา หมายเลขทะเบียนหรือทะเบียนหมายเลขเนี่ยนะครับให้ติดอยู่กับต้นทรัพยากรอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าตัวนี้จะเป็นส่วนสำคัญที่จะเชื่อมโยงกับข้อมูลทั้งหมดที่มีนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการลงทะเบียนพันไม้เนี่ยชุมชนทำกันได้นะครับดูจากพี่สองคนเนี่ยทำได้อย่างดีเลยนะครับครับพี่สายครับสุดท้ายผมอยากให้พี่สายได้บอกถึงความรู้สึกที่พี่สายได้รับทุนสนับสนุน
ครับ
ในการทำธนาคารความหลากหลายทางชีวภาพระดับชุมชนจาก สำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพด้วยครับว่ามันดียังไงเผื่อได้วิสาหกิจอื่นได้อยากมาทำบ้างอะครับ
ครับ สำหรับธนาคารความหลากหลายทางชีวภาพนะครับให้อะไรกับชุมชนนี่มากมายเป็นโครงการที่ดีมาก
อืม
และเป็นโครงการที่ ในเรื่องของรวบรวมภูมิปัญญา
อืม
นะครับมาเพื่อชุมชน
อืม
และก็วิสาหกิจชุมชนทั่วประเทศเราเนี่ยน่าจะมาเข้าโครงการร่วมกัน
อืม
ในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติเพื่อความอยู่รอดของพวกเราและเพื่อเป็นทรัพยากรของประเทศไทยให้คงอยู่ อย่างยาวนานนะครับเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับวิสาหกิจชุมชนหรือชุมชน ที่สนใจในการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและภูมิปัญญาท้องถิ่นจะได้นำไปใช้ในการลงทะเบียนในทรัพยากรของตนเองนะครับถ้าเกิดโชคดีอาจจะรับทุนสนับสนุนจากสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพนะครับและวันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณพี่ทรายมากเลยครับขอบคุณพี่นี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ